ครับผมสวัสดีครับพบกับเราช่องพังสมหวังนะครับ ทีนี้ก็จะมาเก็บใบอ้อยนะครับ ผมที่เขาตัด ก็จะตัดเอาต้นมันนะครับ ต้นแล้วเราก็ไปเก็บใบนี้มาให้ช้างนะครับ เอารถกระบะมาใส่นะครับ กระบะมาใส่ ก็จะเก็บเป็นอย่างนี้นะครับให้พังสมหวังนะครับ เป็นต้นนะครับ มาหลายคันเลยนะครับวันนี้ นี่นะครับ ก็แดดแดดก็จะร้อนๆหน่อยนะฮะ
เฮ้ยแต่ยัวตีดูเรจิน
อุ้ย
เรจิน
นี่ครับ คนตัดเขาก็ตัด
เรนอนนะ
เขาก็จะเอาใบไว้นะครับก็จะตัดใบทิ้งตัดใบทิ้ง
นี่ฉันสกัดเนาะ
เราก็จะเอาไปให้พังสมหวัง
ไปไงเนาะ
นี่ครับ
ไปไงเนาะ
นี่เขาก็ ตัด รับจ้างตัดนะครับ นี่เราก็จะเก็บ
นี่ฮะเต้าอีเนาะ
เป็นช้างตกงานนะครับก็ต้องมาหาอย่างนี้นะครับผมแถวบ้าน ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ แต่อย่างนี้เราก็พอ เลี้ยงช้างได้อยู่นะครับ ก็พอบรรเทาได้นะครับช่วงโควิดนะครับผม แดดก็จะร้อนๆหน่อยครับ สู้ไปอย่างนั้นแหละครับผม กำลังมาถึงนะครับผม อยู่ไกลไกลมากนะครับ เกือบยี่สิบสามสิบกิโลนะครับมา ครับผมเดี๋ยวเก็บเก็บใบอ้อยก่อนนะครับจะได้เอาไปให้พังสมหวังนะครับผม ตอนนี้ก็เอาขึ้นรถแล้วนะครับ <coughs> เป็นใบเหี่ยวๆนะครับ เหี่ยวๆแห้งๆนี่นะครับ เป็นของยอดยอดของ ยอดของอ้อย นี่นะครับ ขอกินอย่างนี้ไปก่อนนะครับผม นี่เขาก็จะเอาไป ทำน้ำตาลครับ น้ำตาลสด นี่นะครับสองสองคันนะครับ นี่นะครับสองคัน ทำให้พังสมหวังนะครับผม สมหวังจะได้กินนะครับ นี่เขาก็จะตัดไปขายนะครับ เราก็มาเก็บเอายอดยอดนะครับ นี่ครับเก็บเอาแบบนี้ครับ สู้ไปครับผม ตรงนี้ครับไม่มีงานครับ ต้องมาเดินเก็บนี่แหละครับ นี่ครับเก็บแบบนี้นะครับ เก็บยอด เอาให้ ช้างกินนะครับผม มันก็จะเหี่ยวๆหน่อยนะครับ เหี่ยวๆก็ไม่เป็นไรนะครับดีกว่าไม่มีกินนะฮะ นี่นะครับ เก็บไปด้วยถ่ายไปด้วยครับนี่นะครับของจริงครับผม มันก็เขียวๆอยู่นะครับ มันก็ไม่ค่อยตายเท่าไหร่ นี่ครับ อย่างนี้เลยฮะ และให้พังสมหวังแล้วสมหวังดีใจแล้วนะครับ ดีใจร้อนครับ ไม่ได้กินต้นกินใบก็มีแรงแล้วครับ นี่ครับเป็นอย่างนี้ ให้ช้างนะครับ <laughs> แดดร้อนมากนะครับตอนนี้ นี่แหละครับชีวิตคนเลี้ยงช้างครับ แดดร้อนแค่ไหนต้องสู้ครับผม ครับเดี๋ยวไปหาเดินเก็บต่อกันนะครับ ครับตอนนี้ก็ตัดเสร็จแล้วนะครับ เออร้อนมากเลยนะครับผม แดดร้อนมากเลยนะครับ นี่นะครับได้สองคันนะครับ เต็มรถเลยนะครับ ทีนี้ก็พอกินแล้วนะครับ ก็ได้ อีกสองสามวันนะครับค่อยมาตัดมาค่อยมาเก็บใหม่นะครับไม่ได้มาตัด มาเก็บใหม่นะครับ นี่สมหวังก็จะได้กินเต็มที่แล้วนะครับผม มาไกลมากเลยนะครับ นี่เขาก็ยังไม่ได้ตัดอีกเยอะแยะนะครับผม เดี๋ยวอีกข้างหลังครับ เยอะแยะเลยนะครับ ครับผมตอนนี้ก็จะกลับบ้านก่อนนะครับผม จะเดินทางกลับก่อนนะครับ เอาไปให้สมหวังกินนะครับผม ครับ เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะขับรถกลับบ้านก่อนนะครับผม ขอบคุณมากครับ